โหทุกคนดูปลากระพงลุยสวนร้านนี้ดิ ให้เยอะอย่างกับภูเขาไฟเลยอะราคาแค่ 450 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเคียงสมุนไพรมาครบ รสชาติเหมือนทานเมี่ยงปลากระพงเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของร้านนี้กันดีกว่าครับ ร้านนี้มีชื่อว่าอิ่ม Garden and Café ตั้งอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ สไตล์ร้านก็จะเหมือนเขาใหญ่หน่อยๆนะครับผม อันนี้คือหน้าร้านนะครับทุกคน หน้าร้านนี่ก็จะมีลานน้ำพุแบบนี้เลยครับ ชอบไอเดียการแต่งร้านของร้านนี้มากเลยนะครับ ทุกคนดูตรงนี้นะครับ จะเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมครับ แล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นครึ่งวงกลมเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ แล้วพอมองผ่านกระจกใสมันจะกลายเป็นวงกลมเห็นปะ เออไอเดียเจ๋งมากเลยอะตัวนี้ผมชอบมากเลย แล้วโซนหน้าร้านของเขาก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะทุกคน แต่ไม่ได้มีแค่โซนหน้าร้านนะครับ ด้านในเขาก็มีโซนที่เป็นบรรยากาศแบบนั่งชิลมีห้องแอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านในร้านกันดีกว่าครับ นี่แล้วนี่ก็คือโซนในร้านนะครับทุกคน ตรงกระจกตรงนั้นนะคือเป็นโซนห้องแอร์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีที่นั่งกลางบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะครับทุกคน สามารถให้อาหารปลาคาร์ฟได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีมุมน้ำตกจำลองด้วยนะครับ นี่ทุกคนตรงนี้ก็มีปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ แต่ปลาคาร์ฟโซนเนี้ยเหมือนเขาคัดสีมาแล้วว่าเนี่ยทุกคนดูดิก็จะมีแต่แบบเป็นสีเหลืองสีทองในประมาณนี้นะครับ โซน outdoor เขาก็จะมีที่นั่งแบบเป็นซุ้มด้วยนะครับทุกคน โซนนี้ก็จะเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กๆนะครับ เพราะว่าจะใกล้กับสนามเด็กเล่น เวลาเด็กๆเล่นชิงช้าอะไรเงี้ยจะได้อยู่ในสายตาของเรานะครับ ตกตอนเย็นที่นี่เขาก็จะมีดนตรีสดด้วยนะครับ แล้วบรรยากาศตอนกลางคืนนี่คือดีมาก เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเมนูอาหารกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากเมนูหอยนางรมทรงเครื่องนะครับ ที่เริ่มจากเมนูนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านนี้เขาไม่มีอาหารทะเลนะครับ ถ้าตอนนี้ใครไปเที่ยวชลบุรีแล้วอยากกินอาหารทะเลร้านนี้เขามีแล้วนะครับผมไปจัดกันเลยครับ เมนูต่อไปคือเมนูปูนิ่มผัดพริกไทยดำนะครับทุกคน ปูนิ่มเนี่ยหากินยากนะทุกคนเพราะว่าราคามันสูง พอราคาสูงคนก็ไม่ค่อยสั่ง พอคนไม่ค่อยสั่งร้านก็ขายไม่ได้ พอร้านขายไม่ได้เขาก็ไม่ค่อยเอามาขายกัน แต่ร้านเนี้ยลูกค้าเขา request เลยว่าขอให้เอามาขาย แล้วอร่อยมากทุกคนอยากให้ลองชิมราคาแค่ 265 บาทเอง เมนูต่อไปคือเมนูรวมมิตรทอดยวนนะครับ ร้านนี้เขาเด็ดเรื่องของทอดนะครับ แต่แว็บแรกที่ผมมองเมนูเนี้ยผมนึกว่าเป็นของทานเล่นพวกของเจอ่ะพี่เป็นเต้าหู้ทอดกับแบบน้ำจิ้มถั่วหวานๆนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เต้าหู้ทอดนะทุกคนมันคือหมูยอ แต่ยังเหมือนเต้าหู้ทอดเลยอะทุกคนว่าไหม และในเซ็ตเขาก็ยังมีปอเปี๊ยะทอด แล้วก็ยังมีทอดมันกุ้ง แล้วก็ยังมีหมูทอด เซตนี้เขาทำออกมาได้อร่อยเลย ใครไปแนะนำเมนูนี้เลยครับ นอกจากนี้เขาก็ยังมีเมนูอื่นๆด้วยนะครับผม เช่น กุ้งผัดพริกเกลือ ขาหมูเยอรมัน เมนูนี้คือราคาแค่ 385 บาทเองนะ แล้วก็ยังมีไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ เนื้อไข่ตุ๋นนี่คือแน่นมาก แล้วก็ให้กุ้งตัวใหญ่มาก หม้อนี้คือแบบ 200 บาทเอง แล้วก็มีเมนูอ้อส่วนหอยนางรมกระทะร้อนด้วยนะครับ ตอนจะทานระวังกระทะหน่อยนะครับ เพราะมันร้อนจริงๆนะครับ มายังเดือดมัวแต่ถ่ายเผลอเอานิ้วไปโดน เกือบนิ้วพองแล้วครับทุกคน แต่ถ้าใครไปแล้วไม่อยากทานอาหารเขาก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ มีเค้ก มีเบเกอรี่อะไรพวกนี้ด้วยครับ นอกจากนี้เขายังมีเมนูอาหารและก็เครื่องดื่มอะไรอีกมากมายเลยครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสรุปรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าอิ่ม Garden and Café นะครับผม เปิดทุกวันนะครับผม โซนคาเฟ่จะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ส่วนโซนร้านอาหารจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ในซอยสวนท่านนาหรือซอยนาฏมนตรีเสวี 30 ซึ่งอยู่ในด้านหลังของเซ็นทรัลชลบุรีนะครับ ดนตรีสดจะมีเล่นทุกวันนะครับผมเวลา 1 ทุ่มนะครับ ส่วนวันเสาร์นะครับ เฉพาะวันเสาร์เท่านั้นนะครับ จะมี 2 เบรกครับ ตั้งแต่ 18 โมงนะครับ 18 โมงคืออะไรก่อน ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ เครื่องดื่มของร้านนี้ราคาเริ่มต้น 55 บาทนะครับ ส่วนอาหารจะเริ่มต้นอยู่ที่ 79 บาท เอาเป็นว่าถ้าใครชอบก็ลองตามไปดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย